I don't really want no friends now. Is it cool that I
เข้าสู่วันที่ 3 ในการทำกันสาด ด้านนี้ก็ทำโครงขึ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ ฝนตกทุกวันเลยเนี่ยกันสาด ผ้าใบยังปิดอยู่เลยนะคะ เมื่อคืนนี้ฝนตก นะคะ เราก็ต้องรีบทำกันสาดเพื่อป้องกันฝนนะคะ ทางด้านนี้ขึ้นโครงเรียบร้อยแล้วนะคะ จริงๆก็ขึ้นโครงสุดแล้วนะคะ ทางด้านนี้ก็ขึ้นเหมือนกัน ขึ้นรอบเลยนะคะ ขึ้นโครงรอบศาลาเลย ในจุดทางด้าน นี้ก็เป็นทางด้านทิศตะวันตกนะคะ ด้านข้างของศาลา ทางนี้ก็ด้านหน้าขึ้นโครงแล้ว โครงตรงนี้ก็เป็นโครงหลังคาตรงสะพานทางเดินเข้านะคะ ก็ขึ้นโครง เรียกว่าขึ้นโครงไว้เรียบร้อยแล้ว นะคะ เนี่ยค่ะ จะเป็นหลังคาที่สูงหน่อยนะคะ ทางด้านตรงทางเดิน ตรงสะพานทางเดินที่จะเข้าสู่ศาลาพักผ่อนกลางน้ำ เนี่ยค่ะ ขึ้นโครงหลังคาเรียบร้อยแล้ว พร้อมที่จะติดตั้งในวันนี้ นะคะ เนี่ยค่ะ เป็นโครงนะคะ เป็นโครงเหล็กทั้งหมดเลยนะคะ เราจะใช้เหล็ก กัลวาไนซ์นะคะ ที่เป็นเหล็กกันสนิมนี่ค่ะ ขึ้นแผ่นเรียบร้อยแล้วนะคะ ฝั่งนี้ ก็คือเป็นฝั่งทางด้านทิศตะวันออก เป็นในจุดที่ใช้ กันสาดที่จะกว้างกว่าเพื่อนนะคะ เพราะว่าในจุดนี้จะ มีพื้นที่ 2 เมตรด้วยกันเนี่ยค่ะ มีพื้นที่ใช้สอย 2 เมตร ก็จะใช้แผ่นที่กว้างกว่าตัวจุดอื่นนะคะ มุมอื่น นะคะ ช่างขึ้นไปเหยียบบนที่วางกระถางเห็นไหมคะ มีพื้นที่ที่ใช้ในการสามารถทำงานได้โดยสะดวกนั่นเอง สามารถทำกันสาดได้ ช่างก็เลยรับทำนะคะ เพราะ พื้นที่ เรียกว่าศาลากลางน้ำเนี่ยมันอยู่บนน้ำถูกไหมคะ ไม่มีบริเวณพื้นที่ดินที่จะให้ช่างเนี่ย ขึ้นนั่งร้านทำกันสาดได้สะดวก แต่โชคดีที่รักจังทำตัวที่ยื่นออกไป รอบเลยนะคะ ไว้สำหรับวางกระถางต้นไม้ก็ทำให้ช่างมีพื้นที่ในการยืนขึ้นไปทำหลังคาโครงหลังคานั่นเอง สามารถทำทั้งโครงหลังคาแล้วก็ทำกันสาดเรียบร้อยทั้งหมดทีเดียวเลยนะคะ เนี่ยช่างเชื่อมเหล็กเพิ่มเติมนะคะ ในมุมนี้ มุมนี้จะเป็นที่จะต้องเข้ามุม คือให้หลังคาอีกฝั่งหนึ่งมาชนอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็เลยต้องทำมุมเป็น มุมแหลมเพื่อที่จะหลังคาชนกันพอดี นะคะ ซึ่งเป็นงานที่ยากเหมือนกัน เพราะว่าในจุดมุมเนี่ยมันจะอยู่ในจุดพื้นที่ที่ทำยากมาก เพราะในจุดนั้น ช่างก็จะต้องเอื้อมสุดๆเลยในจุดที่ ไม่มีพื้นที่ในการทำนะคะ ไม่มีพื้นที่เหยียบนั่นเอง แต่ก็เหยียบได้ประมาณหนึ่งนะคะ ช่างก็ต้องแบบ เรียกว่า โย้ตัวออกไปทำนะคะ สุดเอื้อมของแขนนะคะ เพราะว่า ในจุดนี้โครงเขาก็จะยื่นเกินพื้นที่ในส่วนที่ยืนเหยียบตรงนั้นนะคะเนี่ยค่ะ จะยื่นยาวออกไปในจุด ล้ำออกไปอ่ะนะคะ ก็ทำให้ช่างต้อง ทุ่มสุดแรงเลยนะคะ นี่ก็เริ่มกั้น เริ่มติดตั้งไปในส่วนหนึ่งแล้วนะคะ เกือบเต็ม พอเข้ามุมเสร็จเรียบร้อย ช่างก็จะใส่แผ่นกันสาด นะคะ ให้เต็มไปเลย นะคะ ช่างก็จะขึ้นไปเหยียบ แล้วก็ อีกช่างอีกคนนึงก็จะช่วย ส่งแผ่นนะคะ เพื่อที่ จะช่วย ให้ช่างคนที่ยืนอยู่ข้างบนนะคะ ทำงานได้สะดวก อันนี้ด้านหน้านะคะ ด้านหน้าตรงสะพานทางเดินเข้าไป พร้อมที่จะขึ้นแผ่น แต่ตอนนี้ช่างรู้สึกจะเพิ่มเติม เชื่อมเหล็กเพิ่มเติมอีกนิดนึง เนี่ยค่ะ ฝนตกหญ้าขึ้นเต็มไปหมดเลยนะคะ เขียวชอุ่มไปเลย ตอนนี้ เรามี แผ่นมาเพิ่มเติมนะคะ เนี่ยค่ะ สั่งแผ่นมาเพิ่มเติม มีรถมาส่งถึงบ้านเลย ช่างคนกำลังไปช่วยนะคะ เนี่ยค่ะ แผ่นลงมาแล้ว ช่วยกันหิ้วแผ่นลงมานะคะ ต้องหาที่รองนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เลอะดินเนี่ยค่ะ วางไว้บนที่รองก็บน เรียกว่า ท่อนเหล็กนั่นเอง วางบนท่อนเหล็ก นะคะ ช่วงนี้หน้าฝนนะคะ เดือนสิงหาฝนตกทุกวันเลย แล้วก็สาดหนักมาก จนน้ำในบ่อของรักจังนะคะ ก็ท่วมขึ้นมาปริ่มแล้วนะคะ อีกนิดเดียว <laughs> จะขึ้นถึงพื้นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ทำการสูบน้ำออก แต่ตอนนี้เบื้องต้นนะคะ ที่เราจะต้องรีบทำกันก็คือทำกันสาดนั่นเอง ทำกันสาดเพื่อที่จะรองรับ ไม่ให้ฝนมันสาด ป้องกันสิ ไม่ใช่รองรับ ป้องกันฝนไม่ให้สาดนะคะ ช่างก็ เริ่มบางส่วนแล้วนะคะ ในจุด โครงหลังคาตรงสะพานทางเดินเข้าไป นะคะเห็นไหมคะว่าเรามีพื้นที่ในการที่จะให้ช่างขึ้นไปเหยียบ นี่ก็คือ <laughs> ราวสะพานนั่นเอง ช่างก็เอาไม้พาดไว้บนราวสะพานก็สามารถขึ้นไปยืนเหยียบทำโครงหลังคาได้ โดยที่ไม่ต้องใช้นั่งร้านนั่นเอง นะคะ ในจุดนี้ก็ ทำใน จุดเดิมนะคะ ที่ว่าจุดที่กว้างที่สุดคือ 2 เมตรนั่นเอง นะคะ ก็ทำ ใส่แผ่นเข้าไป แล้วขึ้นไปนั่ง <gasps> ทำ ทุ่มสุดตัวจริงนะคะช่าง แดดก็ร้อนนะคะ เวลาแดดแรงก็แรงมากๆ เวลาฝนตกก็ทั้งตกหนักทั้งสาดเนี่ยค่ะ มุมนี้เป็นมุมนะคะ เป็นช่วงตรงช่วงมุมพอดีขวามือที่ช่างกำลังทำ เข้ามุม เวลาจะยิงขึ้นไปยิงน็อตหลังคาข้างบนก็จะยากนิดนึงนะคะ เพราะว่า มันเอื้อมอะค่ะ สุดเอื้อมจริงๆ จบ 3 วันแล้วในการทำกันสาดกันฝนนะคะ ที่ศาลาพักผ่อนกลางน้ำ บ้านสวนละมูลรักจัง ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปถัดไป ขอบคุณเพื่อนๆที่ส่งกำลังใจกันมาให้ทุกกำลังใจเลยค่ะ ขอบคุณมากๆ สวัสดีค่ะ